เราทะลุที่1 2 3 4 5นะครับ สวัสดีครับนะครับ หลังจากนะห่างหายไปนานนะครับ ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ แต่ก็ยังเทรดปกตินะครับ โอเค วันนี้เรามาว่ากันนะครับ3ระบบนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมเช็ค โปรแกรมแป๊บหนึ่ง นะครับนะครับ3ระบบนะครับวันนี้ นะครับ ตะกร้านะครับ กริดแล้วก็ TDI นะ โอเคครับมา ระบบตะกร้าก่อนละกันนะครับ ตะกร้านะครับ สถานการณ์นะครับถามว่าเปลี่ยนไหมตอนนี้นะครับ G นะครับโหวตออกจากยูโรโซน นะครับ ถามว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยน แน่นอนครับระบบตะกร้า อนาคตอาจจะใช้ไม่ได้ นะครับบอกได้เลยว่าอาจจะใช้ไม่ได้ จำเป็นจะต้องไปจับคู่อื่นแทน ในอนาคต นะครับแต่อนาคตเนี่ยนะครับ ไม่รู้หรอกว่า อาจจะเป็นพรุ่งนี้ไหม มะรืนนี้ไหม นะหรือปีหน้านะครับหรืออีก2ปี อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ มีผลแน่นอนนะครับตะกร้าอาจจะใช้ไม่ได้ อีกต่อไป นะครับไม่ว่าจะเป็นตะกร้า5คู่นะครับตะกร้า14คู่ นะครับ บอกไว้เลยว่า อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว นะครับแต่ตอนนี้นะครับณปัจจุบันยังใช้ได้อยู่ นะครับแต่ ถ้าใครจะเล่นตะกร้านะครับในช่วงเนี้ยนะ ควรปรับพอร์ตตัวเองใหม่นะครับ แค่ว่า ลดค่า FM ให้มัน น้อยลงมานะครับคุณอาจต้องมาหาระบบอื่น เทรดด้วยเช่น TDI หรือ กริด นะครับตะกร้า5คู่เงินเนี่ย ผมมองแล้วครับ เปลี่ยนแน่นอนนะแต่อาจจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ นะครับ หรือว่ามันเปลี่ยนแล้ว นะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยยังไม่เปลี่ยน นะครับ แต่อนาคต คือจากที่มันเป็นเทรนบ่อยมันก็จะไม่เป็นเทรนแล้ว นะครับ มันก็จะเป็นเทรนน้อยลงแล้ว เหมือนอย่างนะครับยกตัวอย่างจาก H4 เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ นะครับเป็นเทรนน้อยลง นะครับ และตรงนี้ถามว่าเป็นเทรนไหม ผมก็ยังถือว่ามันยังไม่เป็นเทรน นะครับฉะนั้นเนี่ยครับคุณจะเล่นเอาเล่นคุณต้องตัดสินใจใหม่แล้วนะครับ ใคร เอาไปช่วยสอนก็ดีนะครับอาจต้อง บอกเลยครับ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วในอนาคต นะครับคุณต้องหาแผนสำรอง และ indicator บางตัวตอนนี้ MT4 อัพบิวใหม่แล้ว นะครับจริงๆมันเป็นวันที่7นะ ของบุ๊กนี้เขาไม่อัพให้ครับ14คู่ใช้ไม่ได้แล้ว นะครับแต่ถามว่ามีวิธีแก้ไหมมี นะครับแต่ผมจะบอกเฉพาะในกลุ่ม ไม่บอกออนไลน์ นะครับ5คู่ยังปกติ14คู่ กราฟไม่วิ่งแล้วนะคุณต้องเซตแบบอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นแบบยาก นะครับ แต่ไอแบบยากเนี่ยเราสามารถเซต ตะกร้าแบบอื่นก็ได้เช่นตะกร้า J ตะกร้ายูโรตะกร้าดอลลาร์ หรือ อนาคตเนี่ยตะกร้าอาจจะเป็นคู่อื่นก็ได้ที่ไม่ใช่5คู่ดังต่อไปนี้หรือ14คู่ดังต่อไปนี้เนี่ย อาจจะเป็น8คู่7คู่ก็ได้ นะครับอันนั้นก็คงต้องรอต่อไปผมก็ตามอัปเดตให้ในกลุ่ม เท่านั้นจะไม่บอกออนไลน์ นะครับ นะครับตะกร้านะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ราคาตะกร้าอยู่ที่ 19.62 นะครับถามว่าลงมาถึงศูนย์ไหมตะกร้าสามารถลงได้ต่ำกว่าศูนย์ นะครับบอกไว้เลยครับติดลบก็มี นะครับ ติดลบก็มี นะ ฉะนั้นมันลงไปเรื่อยๆนะครับตะกร้าเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าศูนย์เมื่อไหร่เนี่ยนะแสดงว่าคู่เงิน คู่ใดคู่หนึ่ง มีปัญหาแน่นอน นะครับ ไม่รู้คู่ไหน นะครับ มีปัญหาแน่นอนนะคราวนี้คุณจะเจอสภาวะที่ว่ากราฟเป็นเทรนน้อยลง นะครับ กราฟเป็นเทรนน้อยลง เมื่อไหร่ที่เจอ ให้หยุดเล่นตะกร้าได้เลย นะครับแสดงว่าคู่มันไม่ สัมพันธ์กันละ นะครับ ทั้ง 5 คู่ทั้ง 14 คู่ก็ดี นะครับ มันจะไม่สัมพันธ์กันละนะต้องมาจับคู่ใหม่ และกว่าจับคู่ใหม่ได้จริง ก็ต้อง ศึกษาอีกมันเป็นเทรนไหม คุณต้องหาวิธีรวมกราฟอีก ซึ่งผมมีอยู่แล้ววิธีการรวมกราฟอ่ะ สมมติคุณอยากเอาอ่ะ ต่อไปสมมุติว่าผมพูดเล่นนะครับ5 คู่มีอาจจะเป็น 7 คู่ อาจจะรวม U cat G switch AN A switch อย่างนี้ มีวิธีรวมมีอยู่แล้วนะ แต่ยังไม่บอกก่อน นะครับ มี นะครับ มี แต่อาจจะซับซ้อนนิดนึง นะครับ ฉะนั้นครับตะกร้าเนี่ย ถ้าใครยังเล่นอยู่นะครับ 14 คู่ผมเชื่อว่าคงจะเล่นไม่ได้แล้ว เพราะว่ากราฟมันค้างมาแล้ว นะครับ 5 คู่ยังเล่นได้ปกตินะ ก็ตอนนี้ก็คือรอ buy นะ H4 นะครับ time เล็กกว่านั้นไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ใครเล่น Trident ใครจะเล่นด้วย ASC 10 หรือ CCI หรือ Indicator อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำที่ H4 เท่านั้น ไม่แนะนำให้เก็บสั้นๆ คุณเก็บสั้นคุณไป ใช้ระบบอื่นดีกว่า นะครับ เยอะแยะไป นั้นตะกร้าเหมาะเก็บยาวนะครับ แต่ มันมีปัญหาที่ G เนี่ยออกไง นะฉะนั้นต่อไป ไม่น่าจะเล่นได้แล้ว นะครับ นะ โอเคครับ ตอนนี้จะเล่นคือเล่นปกตินั่นแหละนะแต่เมื่อไหร่เริ่มเป็น SL บ่อย 5 ครั้ง 6 ครั้งติดเนี่ย คุณต้องพิจารณาเองนะครับ ก็คือควรหยุดเล่น และเปลี่ยนระบบ นะครับตะกร้ารอ buy ครับ ถามว่าลงอีกได้ไหม ยังลงอีกได้นะครับ ต่ำกว่าศูนย์ก็ลงได้-20 -100ก็ลงได้นะครับ บอกไว้ก่อน นะครับ ตะกร้าให้รอ buy อย่างเดียวนะครับทำอะไรไม่ได้นะกราฟมัน G ค่อนข้างจะเละเทะ นะครับ จบนะตะกร้านะ ฉะนั้นตะกร้านะครับบางครั้งเราก็ต้องย้อนไปแบบ เดิมๆนะครับแบบเมื่อก่อนนะที่มีแค่ตัวเลขเนี่ย นะครับเนี่ย strong sell เลย short strong นะครับ ลงไปลบ ไอ้เครื่องหมายลบนี่คือเป็นการอ้างอิงณ เวลาครับณช่วงนั้นคือกราฟเนี่ยลงไปประมาณ 2,000 จุด อะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่จากพอร์ตนะครับ นะเส้นออเดอร์ไม่มีฮะ GU เห็นไหม ออเดอร์ไม่มีนะครับ นะครับอันเนี้ยยังลงต่อได้เรื่อยๆเทรนค่อนข้างแข็ง ขาลง ฉันเล่นก็ต้องรอ buy แล้วแหละ นะครับรอ buy จะดีกว่า นะ ถ้าเทรด14 คู่นะก็ดูจากตัวนี้ได้เลย นะครับ คือต้องย้อนยุคไปแบบเมื่อก่อนตอนไม่มีกราฟเล่นอย่างนี้เอา นะแล้วก็คุณก็เจาะคู่เดียวๆได้ นะครับ อันนี้ นะโอเคนะครับตะกร้ารอ buy จะดีกว่านะครับ นะต่อไปเรื่องนะครับ กิจนะครับกิจ นะกิจก่อนเลย TI ไว้ที่หลังนะครับ กิจเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นอีกระบบหนึ่งนะที่แนะนำนะครับ แต่นั่นแหละคุณต้องไปศึกษาดูในเน็ตนะ ในเน็ตเนี่ยก็มีข้อมูลเยอะเลยนะครับ ระบบคู่เงินที่น่าจะมาทำกิจนะครับก็คือพวก ที่ราคาใกล้เคียงกับ0นะครับ 0.7 0.8 อะไรพวกนี้ทำได้หมด นะครับแต่คุณเลือกนะครับจริงๆถามว่าทำ9ทำ 1.5 1.7 ทำได้ไหมทำได้ นะนี่มุมมองในส่วนตัวผมเองนะทำได้ นะครับแต่คุณต้องรู้ว่าเวลาคุณจะจับโซนเนี่ยคุณจะจับโซน ประมาณเท่าไหร่ล่ะ สมมติผมจะทำกิจ EU เนี่ยผมขึงโซนนะคือเรารับความเสี่ยงได้ ประมาณช่วงกรอบเวลา ประมาณไหน นะหรือบางท่านเนี่ยวางถึงศูนย์ก็มี นะซึ่งมันใช้เงินเยอะ นะครับอันนี้นะลองไปศึกษาดูนะครับแต่ที่ผมทำอยู่เนี่ยผมทำทอง นะครับทำทองนะครับขาขึ้นอย่างเดียวนะครับที่เล่นนะครับทำทองทำ A สวิต นะครับ A สวิตนะครับ ทำ A สวิตนะครับ ใกล้ศูนย์นะ 0.7 ทำทอง นะครับ แล้วก็ทำ AU 3 ตัว นะครับที่ทำอยู่ตัวนี้นะ กิจได้ไม่เยอะครับมันเรื่อยๆนะเหมือนเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะเรื่อยๆนะครับ ก็ เอาเดือนสัก1 ถึง 2% ก็โอเลยนะกิจ นะครับได้ไม่เยอะนะครับนิดเดียวจริง แต่ มันเรื่อยๆ นะครับใครมีเงินเยอะมันอัตราส่วนมันก็เท่ากันนั่นแหละนะแต่มันก็จะเห็นเงินหน่อย นะครับแต่ใครที่ใจร้อนชอบเล่นสั้นผมบอกเลยว่ากิจเนี่ย อย่าเลย นะครับแล้วเกิดเราถือยาวได้แบบสบายๆก็เล่นกิจก็ได้ด้วย นะครับก็ดีกว่าฝากธนาคารนะครับ แต่คุณต้องรู้นะความเสี่ยงมันประมาณไหนนะครับการขึงโซนยังไง นะใน YouTube มีสอนอยู่หลายท่านนะครับผมบอกคร่าวๆแล้วกัน นะผมทำ A Switch นะครับ AU แล้วก็ทองนะครับอนาคตก็มองอีกหลายตัวนะครับที่ทำนะกระจายไปนะผมทำแบบนะครับ กิจ นะ กิจ dynamic นะครับหรือ ผมเรียกจากตาม YouTube นะ กิจ dynamic นะครับก็นะครับขึงแต่ buy นะครับแต่มันลงมาเนี่ยผมไม่เปิดนะครับพอสัญญาณ ขึ้นมาหน้าแท่งฟ้าขึ้นมาผมก็เปิด buy ตลอด ใช้ EA ทั้งหมดครับไม่ได้เทรดมือ นะเพราะมันทำได้นะครับก็เหมือนเทรดมือเลยแต่เอา EA เข้ามาช่วย นะครับสมมติเล่นๆนะสมมตินะครับ ผมขึงนะเอาทำ นะทำนี่กันนะ ส่วนผมเริ่มทำกิจตั้งแต่นี้นะครับ ผมก็เปิด buy เปิด buy เปิด buy ไป buy ปิด buy ปิด buy ปิดไป พอ เทรนมันมา sell ครับ EA ผมไม่ได้เปิดนะครับ หรือใครจะ pending มือครับคุณก็ต้องงดไป จนสัญญาณเริ่มมาขึ้น ก็ไปก็เก็บ buy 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 มาอย่างนี้ นะครับ ฉะนั้นช่วงราคาที่ลงมาเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไป ติดดอยนานนะคุณอาจจะไปติดดอย ตรงนี้อาจดอยสักหน่อยหนึ่งแต่ช่วงนี้ครับ เราเว้นช่วงได้ว่า ไม้ เหล่านี้ว่า มันต้องไปติดดอยนานนะเราค่อยไปไล่ราคาขึ้นมาใหม่ นะครับ ปกติที่แรกผมทำอยู่อีกแบบนึงคือครึ่งหมดเลย นะครึ่งหมดครึ่งหมดครึ่งหมดเลย นะแต่นี้นะครับ ลดนะเราลดทุนลงไปอีก ตรงนี้เราไม่ต้องเข้าครับเราเข้านี่ใหม่ นะเข้าปิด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 ไป นะครับ งั้นโซนเทนไม่เล่นครับเล่นแต่ตามเทน และ buy อย่างเดียว นะต้องการ buy อย่างเดียวครับ ถึงติดดอยเราก็ได้ค่า swap บวก นะครับ ฉะนั้นเวลาคุณคำนวณโซนเนี่ย ต้องคำนวณมาแล้ว นะเผื่อเงินไว้ก่อนนะครับ เงินทุนยังไงมันก็คงที่อ่ะแต่มันได้มากได้น้อยก็แล้วแต่กราฟมันช่วงสวิงไป นะทองผมก็ทำทรงนี้เหมือนกันนะครับ ทองไหนวะ ชั้นกิจเนี่ยเหมาะกับคนที่ อดทนดีนะครับอดทนไม่ดีเนี่ย คือ มันเนี่ยหมูมันยากนะ มันต้องทนหน่อยนะครับอย่างเช่นเนี่ยทอง นะครับ ผมก็ทำแต่นี้ไป โบบอก ตอนนี้อาจจะมีบ้างบางไม้ที่ติดดอยถ้ามันลงมาล่ะก็ไม่เปิดครับ สมมตินะมันลงมา ลงมาอย่างนี้นะ ก็ EA มันก็รู้แล้วว่ามันเป็นเทรนลงมันเลยไม่เปิดครับ สัญญาณบายมาเท่าไหร่มันก็เปิดขึ้นไป นะครับคุณเอา TDI เนี่ยไปใช้ได้เลยครับกิจ TDI กิจ นะ ใช้ได้เลย นะเพราะตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ นะครับ เนี่ยแล้วคราวนี้สมมติคุณเข้าไป คุณจะปิดแบบไหนล่ะอ้าวเวรแล้วปิด คุณจะปิด TP แบบไหนล่ะ PP TP เท่าไหร่ครับ แล้วแต่เลย นะครับ จะแบบไหนล่ะ นะจะแบบไหนล่ะ จะ TP รวบโซน คุณเข้าไปตรงนี้สมมตินะ คุณจะวางเท่าไหร่แล้วแต่ครับ เข้าไปปุ๊บปิด รวบแนวนี้ปิดแบบนี้ก็ได้ นะครับแต่เท่าที่ผมเทสแล้วนะครับ การปิดนะครับ ในหลายๆไม้และรวบทีเดียวณ แนวนั้นจะได้มากกว่าที่คุณเก็บ นะครับ ช่องต่อช่องช่องต่อช่องอย่างเงี้ย ได้มากกว่า เกือบ เท่าตัวนะครับ ก็ประมาณว่า เข้าปุ๊บ200 ดอลปิดรวบ200 ดอลปิดรวบทีหนึ่งอย่างนั้น นะ อันนี้คือกิจนะครับ นะ ประมาณนี้ครับก็ลองไปประยุกต์เองผมว่ามันง่ายนะแล้วแต่ว่า เราจะวางแบบไหน นะครับง่ายนะครับ แล้วแต่เทคนิคเราเลยนะครับ จะวางแบบไหน นะต่อมาครับมาตัวเป็น TDI นะครับ ฮะ TDI คราวนี้นะครับ เราจะมาเพิ่มนะครับ เพิ่มเทน อย่างนี้มั้งครับ 10 week นะต่อไปนี้จะเห็น TDI 10 week นะครับ ทำไมถึงเล่น 10 week ล่ะ นะครับ เหตุผลมีอยู่ว่านะครับ ไหนๆแล้วก็เราก็เล่น day แล้ว เราดูวันละครั้ง นะครับเอา week ด้วยแล้วกัน แยกออกมาพอร์ตหนึ่ง นะครับประมาณว่าถือลืมไปเลยล่ะ ครับ 10 week นะ นะครับ 10 week เวลาคุณเข้าก็เหมือนกับเข้า TDI day นั่นแหละ หรือเหมือน H1 นั่นแหละ 10 week นะครับ คุณเข้าคุณก็ปล่อยยาวไป นะครับ 10 week นะ การดูเทรนเหมือนกัน เส้น MA เส้นนี้คือเส้น MA 100 จะเป็นของเดือน นะครับ คุณใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ นะครับ 10 week นะ MA นี่คือ MA ของเดือนนะครับ คราวนี้นะครับ น่าสนใจนะ มีท่านหนึ่งนะถามผมมา อาจารย์จะเอา EA Pyramid ใส่ 10 week คือดู 10 week แล้วใส่ H4 ได้ไหมได้ ดีด้วย นะครับดีด้วยฉะนั้นเนี่ยใครเล่นถ้าใครเล่น 10 week เล่นคู่เดียวๆนะครับอย่างเช่นคุณเล่นไม้เดียวๆนะคุณ sell ไปอย่างเงี้ย นะระหว่างนั้นนะคุณต้องเอาอีกพอร์ตหนึ่ง โยน พีระมิดเนี่ยใส่ไปเลย แล้วคุณ set time frame H4 ถือว่ากำลังดี นะ H4 กำลังดี Day ถือว่ายังช้าไป นะ H4 นะครับ SL ตามที่สอนไป นะกี่จุดนะครับผมบอกไปแล้วนะกี่จุดนะครับ คุณก็โยนไปเลยครับตาม 10 week 7 วันคุณดูอาทิตย์หนึ่งคุณดูทีเดียว วันจันทร์ถูกไหมคือทุกจันทร์คุณดูแค่ครั้งเดียวเอง มันแท่งละ1แท่งละ1อาทิตย์นะแท่งละ5วันได้7วัน นะครับฉะนั้นนะหัดถือยาวๆนะครับ กราฟมันก็วิ่งไปคุณก็ทำงานไปก็ไปเที่ยวอะไรไปก็เรื่องของคุณไป นะครับ นี่คือ 10 week มาดู 10 week นะครับ ใช้ step เดียวกันนะครับ 10 week นะครับ EU นะครับ สังเกตนะครับ เทรนลงถูกต้องไหมนะขยับลงมาสัปดาห์ที่2จะเป็นสัปดาห์ที่3แล้ว นะครับนั้นยังลงได้อีกนะครับ แต่ผมมองนะครับมอง 10 week EU นะครับน่าถึงฐานนี้ อาจจะทะลุซะด้วยซ้ำ นะครับอาจจะทะลุซะด้วยซ้ำนะแต่มันใช้เวลานานหน่อย นะครับ เราไม่ได้มองเผื่อคือเรามองเผื่อไว้ก่อนแต่เราดูจริงเราดู จากสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อเป็นการอ้างอิงนะครับทุกอย่างคือการอ้างอิงหมด นะ EU นะครับโอกาสลงต่อนะครับใน 10 week นะครับวิเคราะห์ 10 week ก่อนนะครับ GU นะครับชัดเจนนะครับลงต่อนะ ลงอีก ถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ ชัดเจนนะครับ AU นะครับ กำลังจะเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นนะครับรอดูวันจันทร์นะครับจบแท่งยังไงนะ น่าจะได้บายและถือกันยาวเลยนะครับ AU นะครับ NU นะครับขึ้นมา5สัปดาห์แล้ว นะครับงั้นกราฟมันไม่ค่อยไต่ไป นะครับค่อยไต่ไปนะครับ UJ นะครับ เทรนลง นะครับเมื่อกี้ใครถามผมว่าเทรนขึ้นไหมอีกนะครับไม่มีวิแวว นะแล้วดู TI ติดดินซะด้วย นะขึ้นถือว่ายังยากอยู่ นะครับ 10 week โอ้โหลงยาวนะครับลงมา เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลงมา8เดือนแล้วนะครับ ไม่มีวิแววที่จะขึ้น นะ EJ นะครับลงอย่างต่อเนื่องนะครับ J ค่อนข้างแข็งนะครับ GJ นะครับ ลง นะ ลงแรงมาก นะลงต่อนะครับ AJ นะครับก็ยังถือเป็นเทรนลง นะครับแต่ดูนะครับชักไส้ดูนะครับ NJ นะครับ sideway นะครับ AN trend ลง นะครับนะเป็นตัว M ไหม นะครับ trend week นะครับน่าถึงตรงนี้พอดีนะน่าจะถึงนะครับผมแค่คาดการณ์น่าจะถึงนะ มันอาจจะไม่ถึงก็ได้ นะครับ นะตัว M พอดีนะครับ EN นะครับ EN 10 week นะครับโอ้ ก็ ถ้ามองเป็นตัว M นะ M อาจจะ เป๋นิดนึงนะครับนี่เลย นะมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ 1,200 นะ กราฟแรงๆแป๊บเดียวโอ้โหน่าลงต่อด้วยนะดู TDI นะครับอีกลึกนะครับ อาจจะลงไม่ถึงก็ได้นะแต่เราแค่มองนะครับ GN โอ้โหนะครับลงแรงมากนะครับลงต่อนะครับ ติดแนวนี้อยู่ นะครับ EA นะครับเทลงนะชัดเจนครับ 1 2 3 W ไหม คว่ำนะครับตรงนี้นะก็ไม่แน่นะครับ GA นะครับ ลงนะครับลงข้างแรงแรงด้วยนะครับลงต่อนะครับ UCAD นะครับไซเวย์ นะพร้อม ทิศทางพร้อมที่ขึ้นมากกว่านะดูจากทรงTDIและลงทรงกราฟแล้วนะครับ นะน่าจะขึ้นนะติดกรอบ sideway นะครับ CAD J นะครับ CAD J trend ลงนะครับ week ลงนะครับ E cat นะครับ E cat จะเป็นเทนอะไรครับ จะเป็นเทนลงนะครับแต่ดูปิดแท่งเนี่ยนะครับเข้า sideway ไหม นะครับ G cat นะครับเทนลงนะครับ นะชัดเจนนะครับเทนลง EG น่าจะเป็นเทนขึ้นนะครับ G อ่อนมากนะครับ ทองนะครับเทนขึ้นนะครับ นะขึ้นเรื่อยๆอ๋อนะดู week นะครับลืมไป นะครับทอง week ขึ้นนะครับ ขึ้นไม่หยุดนะครับน่าขึ้นต่ออีกเรื่อยๆนะดูจากทรงกราฟแล้ว นะครับ U ดอลลาร์สวิสนะครับ กำลังจะแตกเป็นเทรนขึ้นนะครับติดกรอบ sideway อยู่ นะครับใกล้แล้วนะครับ A สวิสนะครับ เทรนขึ้นนะ ส่วนจันทร์ก็ buy ได้เลย นะครับเปลี่ยนเทรนขึ้นแล้วนะครับ TP แรกคงจะเป็น เส้นร้อย เดือนก่อนนะครับ ใส่ผิดเลย ถึงพอดีนะครับไม่เป็นไรครับเนี่ยนะครับ buy ได้ครับ ก็น่าจะขึ้นเรื่อยๆนะครับใช้เวลา นะ เทรนขึ้นนะครับ A สวิตนะครับ จบวันจันทร์เทรนเป็นเนี่ยวันจันทร์เนี่ยคือเป็นเทรนขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปสวิต J ครับเทรนลงนะลงเรื่อยๆนะครับ ปอสวิตนะครับลงนะครับ แคสวิตนะครับ sideway นะอันนี้ไม่เล่นนะครับ ไปอะไรครับ N สวิตนะครับเทรนขึ้นมา1 2 3 4 5 6 6 สัปดาห์แล้วขึ้นต่อนะครับ ทรงนี้นะขึ้นต่อ นะครับ ก็ลองไปแยกพอร์ตดูครับ trend week นะ ถือลืมๆนะครับ นะถือไปนะใช้เวลานะครับทุกอย่างใช้เวลานะต่อไปครับ trend day นะครับ พรุ่งนี้ใครจะเล่น day นะครับ day นะครับ EU นะครับ จบแท่งนี้ก็ sell ได้เลย นะก็วันจันทร์ก็น่าได้ sell กันนะครับ GU นะครับ ลงลึกไปแล้วครับ เห็นนะ พาแท่งนี้ก็อดเลยนะครับ นี่คือใครเล่น time frame เล็กนะครับ H1 H4 รอ sell จะดีกว่า นะครับ Day sell นี้ไม่ทันแหละนะครับต้องไปรอ time frame เล็กเอา AU นะครับเทรนขึ้นนะครับนี่นะชัดเจนครับวันจันทร์ก็ sell ได้เลยนะครับ NU trend sell นะครับจันทร์ก็ sell ได้เลยผม sell แต่ตรงนี้เลยนะ ครับไวไปหน่อยนะครับ นะ UJ นะครับ UJ trend ลงนะครับ รอ sell ใน time frame เล็กนะครับ GJ นะครับรอ sell ใน time frame เล็กนะครับลงมาหลายหลายวันแล้วนะครับ GJ sell นะครับ AJ sideway นะครับ NJ sideway นะครับ AN trend ลง นะครับ เทรนลง นะ EN นะครับเทรนลงนะครับนี่ก็รอ sell ใน time frame เล็ก นะครับ นะแท่งมาเกาะดีมาก นะ GN นะครับเทรนลงนะรอ sell ใน time frame เล็กนะโอ้ลงค่อนข้างแรง เนี่ย เรียงสวยเลย นะครับ EA นะครับเทรนลงนะ ใครเข้าไว้คงระบบบานนะครับรอ sell ใน time frame เล็ก นะครับ GA นะครับรอ sell ใน time frame เล็กนะครับกราฟลงสวยมากนะ Cat J นะครับรอ sell ใน time frame เล็กนะครับ time day เนี่ย sell มาหลายวันแล้วนะครับ UCAD นะครับ เทรนขึ้นนะครับจบวันจันทร์ก็ sell วันจันทร์ก็ buy ได้เลยนะครับ ครึ่งแท่งพอดีนะที่ให้ตัดนะครับสวยงาม E cat นะครับ sideway นะครับ G cat รอ sell ใน time frame เล็ก นะครับ EG รอ buy ใน time frame เล็ก นะครับทองนะครับทองก็รอ buy นะ buy ตัวนี้คง เสียเปรียบ นะครับแต่ sell ก็ มันเทรนขึ้นอ่ะคุณไป sell มันต้องถามก่อนนะใช้ระบบอะไร นะและ TDI ก็ต้องรอ buy นะครับ ต่อไป สวิต J นะครับ รอ sell ใน time frame เล็กนะ TD ก็ควรจะ buy ในแท่งนี้แหละนะ3 วัน 4 วันแล้วนะครับ ดอลลาร์สวิตนะครับ buy นะครับวันจันทร์มาก็ buy ได้เลยนะ ตัดสวยงามนะครับ G สวิตนะครับรอ sell ใน time frame เล็กนะครับ ออสนะครับ รอ buy ใน time frame เล็ก นะนี่ขึ้นมาหลายวันแล้ว นะครับ N สวิตนะครับ รอ buy ใน time frame เล็กนะ time frame เล็กขึ้นมา โอ้ยาวครับแท่ง ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับถ้าเกิด buy ตอนนี้นะรอมันย่อแล้วเข้าตาม time frame เล็กดีกว่า นะครับ CAD Swiss นะครับ sideway นะชัดเจนนะครับไม่ควรเล่นนะครับ ACAD นะครับ เทรนขึ้นนะขึ้นมา1 2 3 4 วันแล้ว นะ buy ตอนนี้ก็เสียเปรียบรอย่อนะครับแล้วเข้าด้วย time frame H1 H4 เอา นะครับ เห็นได้ว่าผมเพิ่มคู่มานะครับ ทำไมถึงเพิ่มครับ คือเราใช้เวลา ดูมันแป๊บเดียวไงเลยเพิ่มขึ้นมาให้มันเยอะสักหน่อย นะครับ คุณก็ไปจัดการพอร์ตเอาเองนะ ฉะนั้นครับ กราฟมันก็ค่อยเดินไปนะอย่าไปรีบมัน นะครับทุกอย่างมันใช้เวลา นะ มันไม่ง่ายนะครับ ตามที่ เขาพูดกันนะครับมันไม่ง่ายหรอกนะครับ มันต้อง ค่อยๆเดินไป นะครับกราฟก็เดินไปนะครับคนไปเร่งมันไม่ได้หรอกนะครับไม่งั้นก็รวยหมดแล้ว นะทุกอย่างครับใช้เวลานะครับค่อยๆเดินไป นะครับ อย่าเอาเวลาอยู่กับกราฟมากนะครับ ใช้เวลาให้เหมาะ นะครับบริหารเวลาให้ดีๆแล้วกันนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำนะนอกเหนือจาก มานั่งเฝ้ากราฟมัน นะครับโอเคนะครับโชคดีมีกำไรกันทุกท่าน นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะสัปดาห์หน้า <laughs> ถ้าว่างมาอัดนะครับ โอเควันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ